สวัสดีครับจากร้าน Kitchenmall ครับวันนี้ครับผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องตัดกระดูกครับผมตัวนี้เราสามารถตัดกระดูกหมูกระดูกวัวปลาแซลมอนตัวใหญ่ๆก็ได้ครับ วิธีการใช้งานง่ายๆครับตัวนี้จะเป็นใบเลื่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแท่นที่จับเนื้อกดลงมาครับตัวนี้ปลอดภัยมากเราจะไม่สัมผัสโดนตัวใบเลื่อยเลยเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปรับขนาดเนื้อครับคุณพี่สามารถเลือกได้ครับว่าจะตัดกระดูกไซส์ไหนหรือเนื้อไซส์ไหนจะทำเป็นขาหมูทำขาหมูชิ้นใหญ่ๆจะเป็นกระดูกหมูซี่โครงตัดได้หมดทุกอย่างครับตัวนี้ปลอดภัยมาก พอเราเลือกขนาดตามที่ต้องการแล้วใช่ไหมครับคุณพี่ก็สามารถล็อกได้เลยครับอยู่ตรงนี้สองฝั่งอยู่สองฝั่งนะครับตัวล็อก จากนั้นพอเวลาเราเลือกเสร็จปุ๊บคุณพี่ก็สามารถวางชิ้นเนื้อตรงช่องนี้ครับแล้วใช้ตัวนี้ครับ ตัวดันเนื้อ ตัดกระดูกได้เลยตัวนี้ปลอดภัยมากครับผมตัวนี้ครับจะเป็นสวิตช์เปิดปิดครับตัวสวิตช์เปิดปิดจะเป็นสีดำครับเปิดสีแดงคือปิดครับผมโอเคครับครับผมเดี๋ยวผมจะมาสาธิตเป็นตัวซี่โครงหมูให้ดูนะครับวิธีการใช้งานนะครับ ให้คุณพี่ดึงตัวนี้ออกมาอันดับแรกนะครับ อันนี้คือเนื้อหมูนะครับผม แล้วก็เราก็ล็อก เพื่อที่ว่าเราจะเอาขนาดนี้ จากนั้นตัวนี้นะครับตัวนี้ครับจะเป็นตัวปรับว่าสมมติว่าถ้าตัวซี่โครงหรือตัวกระดูกหมูหรือขาหมูของเราอะชิ้นใหญ่เราก็สามารถที่จะปรับ ให้มันสูงได้ โอเคครับผมต่อไปมาดูวิธีการเปิดใช้งานนะครับของผมก็จะกดเปิดคือตัวสีดำครับกดเปิด ครับผมวิธีการใช้นะครับคือเราดันตัวนี้เข้ามาได้เลย เนี่ยครับผม โอเควันนี้ผมก็จบวิธีการสาธิตการใช้งานของตัวนี้นะครับขอบคุณมากครับ